โมเลกุลไฮโดรเจนเป็นโมเลกุลที่เล็กที่สุดในจักรวาล แต่จะเล็กขนาดไหนเรามาดูกัน โมเลกุลไฮโดรเจนมีขนาดกว้าง ห้าสิบ พิโกเมตร หนึ่ง พิโกเมตร เป็นหนึ่งในล้านล้านเมตร เพื่อให้เข้าใจว่ามันเล็กแค่ไหน มาทำการทดลองกันเล็กน้อย ลองดึงผมของคุณมาเส้นหนึ่ง คุณสามารถเรียงโมเลกุลไฮโดรเจนประมาณ สาม ล้านโมเลกุล ตามความกว้างของเส้นผมเส้นเดียวได้ และด้วยเหตุที่โมเลกุลไฮโดรเจนมีขนาดเล็กมากนี้เอง มันจึงสามารถไปได้ทุกที่ที่ต้องการในร่างกายของคุณ ไม่มีพื้นที่ใดในร่างกายที่โมเลกุลไฮโดรเจนไปไม่ถึง โมเลกุลไฮโดรเจนสามารถผ่าน Blood-Brain Barrier เข้าไปในสมองได้ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ เพราะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของออกซิเจนที่เราหายใจเข้าไปนั้น ส่งตรงไปยังสมองของเรา และ สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ของออกซิเจนทั้งหมดที่เราหายใจเข้าไปจะกลายเป็นอนุมูลอิสระ ซึ่งทำให้สมองของเราไวต่อความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันหรือ Oxidative Stress อย่างมาก สิ่งต่างๆ เช่น กลูโคส โซเดียม แอลกอฮอล์ นิโคติน และยาบางชนิด สามารถผ่านเข้าสู่สมองของเราได้ แต่สารต้านอนุมูลอิสระและวิตามินหลายชนิดทำไม่ได้ แต่โมเลกุลไฮโดรเจนทำได้ ทำให้โมเลกุลไฮโดรเจนเป็นโมเลกุลที่มีประสิทธิภาพสูงสำหรับต่อต้านความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันในสมอง โมเลกุลไฮโดรเจนสามารถเข้าไปในส่วนต่างๆของเซลล์ และลดความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันในไมโตคอนเดรียและนิวเคลียส มันสามารถช่วยปกป้อง ดี เอ็น เอ และ อาร์ เอ็น เอ ของเราได้ รู้อย่างนี้แล้วเราจึงควรดื่มน้ำคังเก้นที่ผลิตสดๆ ที่อุดมไปด้วยแก๊สไฮโดรเจน และอย่าลืมล้างเครื่องเป็นประจำเพื่อให้แผ่นเพลทสะอาด จะได้ผลิตโมเลกุลไฮโดรเจนได้สูงสุดตลอดเวลา